สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ รายวิชาวิทยาศาสตร์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 นะคะ อันนี้พบกันในใบงานที่ 3 เรื่องของประโยชน์ของอาหารน้ำแล้วก็อากาศนะคะ จากคาบก่อนเราทราบเกี่ยวกับ 1. อวัยวะในร่างกายของเรา หรืออวัยวะภายนอกร่างกายของเรานะคะ 2. ชนิดของอาหารและมาดูสิ่งต่อมาที่มีความจำเป็นกับเราบ้างนะคะ นอกจากอาหารก็จะมีเรื่องเกี่ยวกับอากาศกับน้ำเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นคุณครูก็เลยให้ใบงานที่ 3 มา ใบงานที่ 3 เขาบอกว่าไงคะ ให้นักเรียนบอกประโยชน์ของอาหาร น้ำและอากาศลงในตารางให้ถูกต้อง ซึ่งคุณครูก็ช่วยและอันแรกอาหารคืออะไรคะ คือสิ่งที่เราบริโภคเข้าไปใช่ไหมคะ แล้วเกิดประโยชน์ต่อร่างกาย อ้าว แสดงว่าต้องมีบางคนแอบกินขนมขบเคี้ยวอยู่ไหมคะ อาหารขบเคี้ยวแบบนั้นแสดงว่าเป็นอาหารไหม ไม่เป็น แต่ว่านี่คือมันจะต้องเป็นสิ่งที่เราทำไมบริโภคเข้าไปแล้วมันมีประโยชน์แก่ร่างกายของเรา เราถึงจะเรียกว่าเป็นอาหารได้นะคะ อาหารเนี่ยถ้าเราเรียนลึกๆไปหน่อยเนี่ยมันก็จะมีอีกหลายประเภทอีกเหมือนกันนะคะ เช่นอาหารที่มีประโยชน์ อาหารขยะ อาหารที่หรือว่าอาหารที่ไม่มีประโยชน์แบบนั้นนั่นเองนะคะ ต่อมาสารอาหารคืออะไร สารอาหารก็คือสารเคมีที่ประกอบอยู่ในอาหารค่ะ แต่ว่ามันทำไมคะ ให้คุณค่าต่อร่างกายนะคะ เช่น สารอาหารที่เป็นคาร์โบไฮเดรต โปรตีน ไขมัน วิตามิน เกลือ <coughs> ขออภัยค่ะ เกลือแร่ต่างๆ แบบนี้นะคะ ดังนั้นในตารางแรกเลย เขาบอกว่าอะไรคะ อาหารมีประโยชน์ยังไงคะ ช่วยทำไมคะ ช่วยทำให้ ร่างกาย เจริญเติบโต อย่างนี้ก็ได้เหมือนกันใช่ไหมคะ ช่วยทำให้ร่างกายเจริญเติบโต ร่างกายเป็นไงอีกคะ ร่างกาย ผมลืมเขียนคำว่ากาย ร่างกายแข็งแรง อย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ ร่างกายแข็งแรง อากาศล่ะ มาดูอากาศ ความสำคัญของอากาศ ถ้าเราไม่มีอากาศเป็นไงคะ เราหายใจได้ไหม เราลองกั้นหายใจตัวเองสัก3นาที บางคนอาจจะได้3นาที กั้นสัก20นาทีได้ไหมคะ ไม่ได้ เราอาจจะทำไม เสียชีวิตได้ เพราะเราต้องอาศัยอากาศในการดูดอะไรคะ ออกซิเจนเข้าสู่ร่างกาย เพื่อทำไม ไปเลี้ยง ส่วนต่างๆของร่างกายได้นะคะ เพราะฉะนั้นอากาศมีประโยชน์อะไรคะ <coughs> ขออภัยค่ะ <coughs> ช่วย ทำไมคะ ในการ หายใจใช่ไหมคะ นี่คือเรื่องของอากาศนะคะ ต่อมาน้ำล่ะ คุณครูก็บอกแล้ว ยกตัวอย่างให้แล้ว น้ำช่วยในการทำไมคะ ดับกระหาย ผิวหนังชุ่มชื้น ช่วยในการทำไมคะ ลำเลียงของเลือด หรือว่าช่วยทำให้เนื้อทำไมคะ เปล่งปลั่งแบบนี้ค่ะนะคะ ส่วนข้อที่2เนี่ยก็ง่ายๆเลยให้นักเรียนบอกแนวทางในการดูแลตนเอง ให้ได้รับสิ่งที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตและการดำรงชีวิต เป็นไงคะ อันแรกเลยเราทำอะไรดีคะ 1 เราดูแลตนเองยังไง เพื่อให้เป็นร่างกายเราเจริญเติบโตและมีประโยชน์ที่สุดคือ 1 รับประทานอาหารที่ทำไมคะ รับประทานอาหารที่มี ประโยชน์แบบนี้ค่ะ ก็ได้เหมือนกัน อันที่2ทำอะไรอีกคะ เป็นไง เราทำอะไรคะ ดูแล รักษาความสะอาด ดูแลรักษาความสะอาด ภายในร่างกาย อย่างเงี้ยค่ะ ก็ได้เหมือนกัน เช่นช่วงนี้ก็มีโควิดใช่ไหมคะ นักเรียนก็จะพยายามทำไมคะ ล้างมือบ่อยๆ ถูกไหมคะ แบบนี้ค่ะ นะคะ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งเหมือนกัน อันที่3ทำอะไรอีกคะ รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ ดูแลรักษาความสะอาดภายในร่างกาย และทำอะไรอีกคะ เป็นไง นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอแบบนี้ค่ะ นอนหลับ นอนหลับพักผ่อน ให้เพียงพอ เพราะว่าบางคนอาจจะทำไมทำการบ้านดึกมากใช่ไหมคะ หรือว่าไม่ใช่ หรือว่าแอบเล่นเกม หรือว่าดูโทรศัพท์ดึกคะ แบบนี้ก็ไม่ได้เหมือนกันนะคะ เป็นสิ่งที่ไม่ดีต่อร่างกาย จะทำให้ร่างกายเราเนี่ยทำไมคะ เกิดความเหนื่อยล้า แล้วก็เจริญเติบโตได้ช้านะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนเนี่ยต้องพักผ่อนให้เพียงพออย่างน้อยกี่ชั่วโมงคะ 8 ชั่วโมงนะคะ โอเคค่ะ เพราะฉะนั้นคุณครูขอจบการ สอนเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ